สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความดังนี้ครับ ข่าวดีหรือข่าวร้าย คดีตัดไม้หนึ่งต้นที่กกอกทนายได้โทรศัพท์สอบถามตามเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า ห้า ห้า สี่ หก มีนายตำรวจนามว่าร้อยตำรวจเอก โชติพัฒน์มารับสายแทนผู้บังคับบัญชา เมื่อสอบถามจึงทราบชัดเจนว่าถูกตั้งข้อหาร่วมกันกระทำความผิดฐานทำไม้หวงห้ามไม้อาราง บางคนอาจสงสัยว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ช่วยลุงพลตัดต้นไม้ไง เป็นทำไม้ได้อย่างไร ทนายขออธิบายว่าทำไม้ความหมายคือ ตัดฟันผ่าขุด รวมทั้งชักลากไม้ในป่าและยังมีอีกหลายคำแต่ขอผ่านคำพวกนั้นดังนั้นกลุ่มยูทูบเบอร์ตามคลิปเห็นชัดเจนว่าช่วยกันตัดต้นไม้แถม ลากไปไว้ที่อื่น จึงถูกตั้งข้อหาทำไม้ การทำไม้จะมีความผิดขนาดไหนทนายขอเวลาค้นนะครับ เอาเรื่องหลักๆก่อน ผลการสอบถาม ท่านร้อยตำรวจเอกโชติพัฒน์ ได้ให้คำตอบเป็นที่แน่ชัดว่า ถ้าบุคคลที่ถูกหมายเรียก มาตามนัด ไม่ต้องใช้หลักประกันตัวมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วปล่อยตัวไปสรุปไม่ต้องใช้เงินหรืออะไรประกันตัวนะครับ ชัวร์ชัดเจน นอกจากนี้ยังจะมีการออกหมายเรียก ยูทูบเบอร์อีกหลายคนเป็นผู้ต้องหาดังนั้นใครที่ปรากฏตัวในคลิป ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย ทนายมีฎีกาเทียบเคียงให้พิจารณาเป็นฎีกาที่ หนึ่งร้อยเก้าทับศูนย์หก ปี สองพันห้าร้อยหก ฎีกาใหม่ๆเกี่ยวกับป่าไม้หายากมากครับ ศาล พิพากษาว่าโจทก์ฟ้องว่าจำเลยร่วมกันตัดต้นไม้ยาง อันเป็นไม้หวงห้ามประเภทก โดยมิได้รับอนุญาตและแปรรูปไม้ยางที่จำเลยร่วมกันตัด โดยมิได้รับอนุญาตจำเลยรับสารภาพตามฟ้องและให้การว่าไม้นี้อยู่ในเขตวัดจำเลยตัดและแปรรูปเพื่อนำไปใช้ในการปฏิสังขรณ์วัด และเข้าใจว่ากระทำโดยมิต้องขออนุญาตศาลถือว่ากฎหมายอาญามาตรา หก สิบสี่ ใครจะอ้างไม่รู้กฎหมายไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องรับผิดฐานทำอันตรายแก่ไม้หวงห้าม ส่วนการมีไม้แปรรูปไว้ครอบครอง เนื่องจากเอามาใช้ในวัด จำเลยไม่ได้ครอบครองจึงไม่ผิด ฐานมีไม้แปรรูป ในครอบครอง เหนื่อยไหมครับ คดีป่าไม้ คดีป่าสงวนแห่งชาติ เป็นคดีที่ทำยากแถมโทษหนัก เหนื่อยใจแทนผู้ต้องหาทุกคน แต่ทนายคิดว่าคดีจิ๋วๆแบบนี้ ศาลคงรอลงอาญาให้ เพราะทุกคนไม่เคยทำผิดเกี่ยวกับป่าไม้มาก่อน มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง กระทำผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการ แถมไม่มีเจตนาในการกระทำผิด ผิดหลงข้อเท็จจริง ไม่รู้เป็นไม้หวงห้าม และเวลานี้แม้เป็นไม้หวงห้าม ถ้าขึ้นในที่ดินมีเอกสารสิทธิ์ ตัดได้แล้วครับ ไม่ผิดกฎหมาย ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อังคารที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตองภูเก็ต ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ครับ ตอไม้อัปยศ นี่คือตอไม้กฐินป่าที่แฟนทนายเป็นคนถ่ายไว้เมื่อ สิบสอง มีนาคม หกสี่ วันที่ได้ไปเยือนกกอกข่าวว่า มีผู้ถูกหมายเรียกไปเป็นผู้ต้องหาหลายคน พร้อมข่าวเรื่องไม่มีเงินประกันตัว ทนายงงมาก คดีแค่นี้ปกติ ถ้าไปตามหมายเรียก ไม่ต้องใช้เงินประกันตัว แต่ทำไม มีข่าวว่าอาจต้องใช้เงินถึง หนึ่งแสน เพื่อประกันตัว ใครถูกหมายเรียก ส่งหมายมาให้ทนายได้ไหม จะโทรถามตำรวจว่าต้องใช้เงินประกันตัวตามข่าวลือหรือเปล่า ที่ผ่านมาตั้งแต่ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ยกเว้นคดีออกหมายจับหรือคดีฉกรรจ์ปล้นฆ่าโทษสูง ถึงต้องใช้เงิน แต่ถ้ามาตามหมายเรียก ไม่เคยใช้เงินประกันตัวเลย งั้นอย่าเพิ่งตกใจโทรไปสอบถามผู้ออกหมายจะได้คำตอบชัดเจน ถ้าต้องประกันหนึ่งแสนจริง คงมีใบสั่งจากใครบางคน จึงควรร้องเรียนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอความเป็นธรรม ส่วนคดีก็ขอเลื่อนไปก่อน จะออกหมายจับได้ก็ต้องออกหมายเรียกสองครั้งก่อน ตั้งสติดีๆ ไม่ได้เป็นนายทุน บุกรุกทำลายป่า แค่ชาวบ้าน ตัดต้นไม้เพราะความเข้าใจผิด มันจะอะไรกันนักหนา อย่าเวอร์เกินไป ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตอง ภูเก็ต ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับของทนายนิทัศน์นะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นในเพจคนแรกบอกว่าขอบคุณค่ะท่านทนายที่คอยห่วงใยชาวกกอกถัดมานะครับบอกว่าจัดหน่อยค่ะท่านทนายมันเกินไปแล้วมันกลัวอะไรมีใครอยู่เบื้องหลังทำไมถึงได้รังแกชาวบ้านได้ขนาดนี้ประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้นถัดมานะครับบอกว่าท่านทนายคะต้นกระถินป่าตัดแค่กิ่งข้างบนออกแค่นี้เองค่ะส่วนโคนต้นส่วนล่างยังอยู่ค่ะจะถือว่าโค่นต้นไม้ได้ยังไงคะเจ้าหน้าที่มาดูยังไงอยากเห็นต้นมะล่ะขุดขุดขุดลงไปดูเลยค่ะยังอยู่นะกิ่งใบยังงอกออกมาใหม่เลยจ้าขอบคุณท่านทนายมากค่ะถัดมานะครับบอกว่าเรียนถามท่านทนายอยากทราบว่าลุงพลแกทำบุญที่วัดโรงเรียนทุนการศึกษาสามารถนำใบอนุโมทนามาลดหย่อนภาษีได้ไหมถัดมานะครับบอกว่าคงไม่ใช่ค่ะท่านช่างเขาไปตามหาหมายเรียกและยังไม่ต้องมีการประกันตัวแต่อย่างไรเขากลับมาเองเพียงแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเตรียมมาความพร้อมไว้รอถ้าหากจำเป็นค่ะเท่าที่ฟังข่าวมานะคะถัดมานะครับบอกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้โฉนดถ้ามีการประกันแล้วค่ะแต่คิดว่าคงเรียกไปสอบปากคำเฉยๆคนปั่นให้ตกใจเยอะค่ะความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับขอบคุณท่านสุวัฒน์ขอบคุณท่านวราวุธที่ช่วยลุงหลังจากเขียนรุกป่าตัดกิ่งไม้ลานพญานาคหลายตอนจนถึงซักผ้าขาวและวันนั้นถึงวันนี้อย่างเงียบเมื่อ สามสิบ มีนาคมพอวันที่ สาม เมษายนท่านสุวัฒน์ตอบแล้วโดยเรียกยูทูบเบอร์ช่างพงไปให้ปากคำ แปด เมษายนทำให้คดีเร็วขึ้นมากช่างพงไม่ต้องกลัวเพราะเป็นขั้นตอนธรรมดาไม่มีประกันตัวเหตุที่ต้องเรียกสอบเพราะป่าไม้กับตำรวจกกตูมจับลุงพลสอบคนช่วยลุงพลตัดกิ่งไม้ สิบสี่ คนแต่คนช่วยตัดลากกิ่งไม้ทำเหมือนกันคงสอบเป็นพิธีเพียงสองคนเท่านั้นไม่นานด้วยเพราะลุงเจ้าของไม้ยังไม่ผิดจากนั้นตำรวจอาจจะได้สั่งไม่ฟ้องยื่นอัยการซึ่งท่านคงเห็นด้วยไม่ยื่นศาลก็จบคดี เพื่อนคงสงสัยว่าคดีมดจิ๋วทำไมถึงใช้บก.ปทส.มาทำคืออย่างนี้ คดีนี้ถ้าตำรวจพื้นที่ทำจะถูกกดดันจากกลุ่มคนทำลายลุงแน่ๆ ขนาดท่านปทส.ยังถูกโจมตี เลยจำได้ไหม เหตุนี้น่ะ ท่านสุวัฒน์จึงต้องคุมคดีลุงเองทั้งหมด จึงได้ ไม่มีใครกล้าวิ่งหาให้คดีเขว ลุงได้รับความยุติธรรมจากท่านโดยตรงเข้าใจนะเพื่อนๆเพื่อนควรขอบคุณท่านผบ.ตร.สุวัฒน์กับ ท่านรัฐมนตรีวราวุธ ที่ท่านทั้งสองรู้แล้วว่าลุงพลไม่ผิดจึงลงมาช่วยสางคดีให้ ถ้าให้ดียิ่งขึ้นขอท่านสุวัฒน์ส่งตำรวจมาสอบที่กกตูมจะดีมาก อย่าให้คนจนเสียค่าเดินทางเลย ดีใจ และหัวเราะอีกครั้งนะ เอฟ ซี ลุง ดูภาพสิ ท่านทั้งสองยิ้มให้แล้ว ลุงก็ยิ้มรับสวัสดีครับวีระหลงสมบุญลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับของคุณวีระและแฟนคลับของลุงพลนะครับ คนแรกบอกว่าช่างเป็นบทความที่อ่านแล้วชุ่มชื่นหัวใจส่งพลังบวกสู่ชาวกกอกและสังคมที่ติดตามเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เริ่มต้นถัดมานะครับบอกว่าดีใจมากๆครับ ถัดมานะครับบอกว่า ปลื้มปริ่มน้ำตาคลอ อยากเห็นความยุติธรรมทั่วฟ้าเมืองไทยถัดมานะครับบอกว่าได้รับข่าวสาร ดีๆแล้วรู้สึกมีความสุขเลยค่ะต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ที่มีความเมตตากับคนยากจนที่ได้รับความเดือดร้อน ได้มีกำลังใจขึ้น